สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้านะคะ ตื่นเช้ามาฝนก็ตกเลยนะคะ พายุเข้าหลายเดือนแล้วนะคะ ติดติดกันสองเดือนติดติดกันแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ฝนตกหนักตกแรงมากเลยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่บ้านของแอดมินีนะคะ ค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาตามตัวเลขนะคะ ของอาจารย์สมจิตนะคะ อ่าท่านก็ได้ให้ อ่ามาแล้วนะคะ สูตรคำนวณนะคะสองตัวแล้วก็สามตัวนะคะ เดี๋ยวแอดมินีก็จะลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ ท่านใดที่รอนะคะ ตัวเลขของ อาจารย์สมจิตนะคะ เดี๋ยวก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สองตัวแล้วสามตัวนะคะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณนะคะ ส่วนตัวเลขความฝันของอาจารย์นะคะ เดี๋ยว แอดมินีจะตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เราเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขสูตรคำนวณกันก่อนนะคะ ค่ะท่านใดที่นะคะรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินีด้วยนะคะ ค่ะอาจารย์ก็ได้ส่งเป็นภาพนิ่งมาให้นะคะ ค่ะตัวเลขสองตัวนะคะก็ ลงให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชม แอดมินีไม่ได้อัดเป็นวิดีโอนะคะก็คือส่ง อ่าเอาลงตามที่อาจารย์นะคะส่งมาให้นะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ แล้วก็มาซูมดูนะคะว่า ปู่เขียนให้ตัวไหนบ้างนะคะก็ให้ท่านผู้ชมเลือกดูเลือกเอานะคะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขสูตรคำนวณก็เข้า แต่เลขที่อาจารย์ ฝันหรือว่าไปนั่ง เอานะคะก็พลาดไปนะคะงวดนี้นะคะ งวดก่อนนู้นก็ห้าแปดสามเต็มๆนะคะพลาดเมื่อกี้นะคะแต่ไปเข้าสูตรคำนวณนะคะสูตรคำนวณก็เข้าเต็มๆแปดสาม ตัวที่อาจารย์ไม่ได้เน้นนะคะแปดสามก็เข้านะคะเต็มๆนะคะ อาจารย์ไปเน้นตัวอื่นนะคะมาออกตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะไม่ได้วงกลมไว้นะคะก็จะตามให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนี่แหละค่ะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณของ อาจารย์สมจิตนะคะ แล้วก็ เอดมีจะให้ท่านผู้ชมนะคะไปดู สูตรคำนวณนะคะที่มีตัวเลขสามตัวนะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะสูตรคำนวณของอาจารย์สมจิตนะคะก็ลง ให้ท่านผู้ชมดูทั้งสองตัวและก็ สามตัวนะคะไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังให้ท่านผู้ชมนะคะดูบรรยากาศฝน นะคะไม่มีทีท่าว่าแดดจะออกนะคะ อ๋อและท่านผู้ชมที่ได้จองเหรียญไว้นะคะกับอาจารย์สมจิตนะคะ ที่ปลุกเสกนะคะเมื่อวันที่สี่กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะที่ผ่านมานะคะ ก็มีท่านผู้ชมนะคะมาโทรมาจองไว้อยู่นะคะ อีก ท่านสองท่านนะคะถ้าแอดมินีจำไม่ผิดนะคะก็ได้เขียนชื่อและก็ที่อยู่ไว้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็รออาจารย์นะคะส่งเหรียญมาให้นะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญ ข้างหน้าจะเป็นรูปเหมือนรูปของหลวงปู่สวงแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เหรียญ รวยพันล้านนะคะ ถ้าแอดมินีจำไม่ผิดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมานะคะท่านใดที่ รับชมนะคะที่จองเหรียญไว้นะคะเดี๋ยว เหรียญมาถึงนะคะก็เดี๋ยวแอดมินีก็จะติดต่อไป อีกครั้งหนึ่งนะคะหรือท่านที่รับชมนะคะคลิปนี้นะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะที่จองไว้ก็ โทรมาได้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้จองนะคะเหรียญนะคะของหลวงปู่สวงกับอาจารย์สมจิตนะคะก็ โทรมาจองได้นะคะ เบอร์โทรก็ใต้คลิปนะคะเอดนี้ก็ลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะทุกคลิปอยู่แล้วนะคะสำหรับเบอร์โทรนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะดูใต้คลิปนะคะ อาอยากบูชาก็โทรมานะคะ ค่ะเหรียญนี้ก็หายากนะคะมีมวลสารเยอะมากเลยนะคะ มวลสารนี่ก็คือ เอามาจากของอาจารย์สมจิตนะคะมวลสารของหลวงปู่สวงนะคะมีทั้ง จีวรนะคะของหลวงปู่สวงแล้วก็ผ้าขาวนะคะ แล้วก็เกศาก็คือเส้นผมนะคะ เส้นผมของหลวงปู่สวงนะคะ อาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงนะคะสมัยบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นพระนะคะ ติดตามนะคะหลวงปู่สวงนะคะมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ได้เดินทางนะคะไปกับ หลวงปู่สวงนะคะกับอาจารย์สมจิตนะคะที่ได้เล่าให้แอดมินีฟังนะคะว่า เคยอยู่กับหลวงปู่นะคะเดินทางนะคะไปไหนต่อไหนนะคะ ตามป่าตามดงนะคะอดข้าวอดน้ำนะคะก็ไปกับ หลวงปู่สวงตลอดนะคะแล้วก็ อาจารย์สมจิตนะคะก็ได้ พูดบอกและก็เล่านะคะความเป็นไปเป็นมานะคะที่ อยู่กับหลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่นะคะทำปาฏิหาริย์อะไรให้เห็นบ้างก็มีเยอะมากมายนะคะ แม้แต่ตะขาบขึ้นก็ไม่กัดนะคะ แล้วก็เอาขานะคะไป วางไว้ในไฟนะคะ ก็ไม่ไหม้นะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้คือนะคะที่แอดมินีรู้นะคะก็คือ สอบถามนะคะกับผู้ที่ใกล้ชิดกับ หลวงปู่สวงเท่านั้นนะคะ แอดเชื่อนะคะ เพราะว่าอาจารย์สมจิตติดตามปู่ตั้งแต่ บวชสมัยบวชนะคะ นั่งปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะที่ถ้ำ แม้แต่ที่ถ้ำ ตะเพียนทองนะคะที่แอดมินีได้ไปแล้วนะคะที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เข้าถ้ำคืนแรกถ้ำระเบิดนะคะท่านผู้ชมแต่มันไม่ระเบิดนะคะได้ยินเสียงดังนะคะเพราะว่าปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงนะคะ ที่ถ้ำตะเพียนทองแล้วก็แอดนีก็ได้เข้าไปแล้วนะคะก็ มี บริวารนะคะก็คือ งูนะคะงูเจ้าที่แหละค่ะที่อยู่ในถ้ำนะคะ อาจารย์ก็ได้พูดให้ฟังด้วยนะคะว่างูนะคะตรงนั้นก็ มาพันนะคะมาพันหลวงปู่สวงแล้วก็พัน อาจารย์สมจิตนะคะในขณะที่นั่งสมาธินะคะ แต่งูตัวนั้นนะคะไม่ทำอะไรนะคะ ก็คือบารมีของปู่นะคะ ไม่ทำอะไรนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะถ้าปกติงูฉกไปแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่แหละความเป็นไปเป็นมาของหลวงปู่สวงนะคะที่อาจารย์สมจิตนะคะก็ได้ อยู่กับหลวงปู่ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะปาฏิหาริย์ที่อาจารย์สมจิตก็เล่าให้ฟังยังไม่หมดนะคะก็มีเยอะนะคะ ท่านก็ เป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงอีกท่านหนึ่งนะคะที่ชอบนั่งปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ เดินธุดงค์นะคะตามป่า ตามเขานะคะนั่งปฏิบัตินะคะตอนนี้อาจารย์ก็สึกนะคะสึกมา เป็นคนธรรมดาแล้วนะคะก็แต่ว่าท่านก็ยังไม่ละนะคะที่จะ นั่งปฏิบัตินะคะสมาธินะคะ ชอบไปอยู่ตามเขาตามป่านะคะชอบ เอ่อนั่งนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้ มี ตัวเลขที่เด็ดๆแล้วก็ตัวเลขที่แม่นนะคะนั่งได้บ้างแล้วก็ฝันบ้างนะคะ ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สวงนี่แหละค่ะมาบอกบ้างนะคะ เพราะว่าท่านก็เป็นอาจารย์ของอ๋อเป็นลูกศิษย์นะคะขออภัยนะคะ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงนะคะท่านก็จะได้ ตรงนั้นไปนะคะ ที่ว่า ได้ตัวเลขแม่นๆนะคะเพราะว่าหลวงปู่สวงนะคะแต่ก่อนก็ให้เลขแม่นมากนะคะตอนท่านยังมี ชีวิตอยู่นะคะ แอดมินีก็รู้มาจากคนที่ได้ใกล้ชิด กับหลวงปู่แม้แต่อาจารย์สมจิตยายสุพรรณนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่ได้ อยู่กับหลวงปู่เดินตามหลวงปู่นะคะหลวงปู่ไปหาทุกที่นะคะแม้แต่ หลวงปู่ไม่ยึดติดอยู่แล้วนะคะไม่อยู่กับที่นะคะไปทั่วนะคะชอบอยู่ตามป่านะคะสำหรับหลวงปู่สวงนะคะ ไปอยู่ที่กระท่อมสูงมั่งแล้วก็บ้านของยายสุพรรณนะคะแถวนั้นนะคะแถวละลมนะคะ โอ้ยเยอะนะคะ พูดไม่หมดนะคะท่านผู้ชมนะคะและอีก หลายที่นะคะที่แอดมียังเข้าไปไม่ถึงนะคะที่ของหลวงปู่สวงอยู่นะคะแล้วก็ ที่ กัมพูชานะคะก็ไปมาแล้วนะคะ แอดนี้ก็เข้าก็เดินทางไปมาแล้วนะคะที่หลวงปู่นั่งปฏิบัตินะคะ อยู่ที่เขากุเลนนะคะ ค่ะก็คือ ความเป็นไปเป็นมานะคะของ อาจารย์สมจิตแล้วก็หลวงปู่สวงนะคะ สูตรคำนวณนะคะของอาจารย์สมจิตนะคะก็เคยเอาไปประกวดนะคะได้ที่หนึ่งนะคะ อาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก็มีหลายคนหลายท่านนะคะที่มีสูตรคำนวณนะคะแต่ว่าของอาจารย์สมจิตนี่คือปีหนึ่งนะคะก็จะผิดแค่ ครั้งสองครั้งแค่นั้นนะคะไปประกวดแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วยนะคะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณให้เข้ามาทุกงวดเลยนะคะ ค่ะก็ลงให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะก็ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของอาจารย์นะคะทุกที่ทุกสำนักนะคะก็ มีผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติเนาะค่ะแอดมินีก็ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะท่านใดอยากบูชาเหรียญก็โทรมาได้นะคะใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ รับชมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจแอดมินีนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ใหม่นะคะขอให้โชคดีรวยๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ